วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูสวนน้ำตกสวยๆนะครับเพื่อนๆ นี่ครับอันนี้คือการจัดสวนน้ำตกสวยๆนะครับบริเวณ หน้าบ้านเล็กๆนะครับเพื่อนๆแบบนี้ครับนี่ครับอันนี้เป็นน้ำตกนะครับ ที่ซื้อมานะครับจากร้านขาย ต้นไม้นะครับเขามีชุดน้ำตกเล็กๆขายครับ น้ำตกตัวนี้นะครับซื้อมานะครับ เจ็ดพัน บาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับพร้อมปั๊มน้ำเลยนะครับนี่ครับ แล้วก็เอามาแต่งสวนครับเพื่อนๆนี่ดูครับ น้ำตกอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อนๆใช้ปั๊มน้ำตัวเดียวครับแล้วก็เอา ต้นมงต้นไม้ดอกไม้สวยๆนะครับอ่านี่กวักใบโพครับเพื่อนๆมาจัดสวนนะครับก็มีต้นวาสนาครับภูด่างครับเพื่อนๆนี่ครับ นะครับอันนี้เขียวหมื่นปีครับจัดสวนสวยๆครับ นี่ครับเห็นไหมครับนี่ครับเขียวหมื่นปีครับเพื่อนๆครับ ก็จะเป็นสับปะรดสีก็ได้ครับเพื่อน นะครับเยอะแยะครับเนี่ยต้นไม้อะไรก็ได้ที่เขียวๆที่ชอบน้ำชุ่มๆอยู่ในร่มเลยนะครับเพื่อนครับเอามาจัดสวนให้สวยงามครับ แบบนี้นะครับเนี่ยตัวอย่างต้นไม้ดอกไม้เขียวๆครับสวยๆ อันนี้ริบบินชาลีครับเพื่อนครับ มาจัดแล้วก็ล้อมรอบด้วยอิฐนะครับอิฐแดงนะครับเอาอิฐแดงอิฐบล็อกล้อมรอบนะครับ ข้างๆก็เป็นสาวน้อยปะแป้งนะครับเพื่อนนี่ครับ ข้างสวนก็จะมีไม้หินอ่อนนะครับ ไว้นั่งพักผ่อนหย่อนใจใกล้ๆกับ น้ำตกนะครับนี่ครับอันนี้เป็นการจัดสวนเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับ นำไปจัดสวน ที่ มุมหน้าบ้านตัวเองนะครับ เล็กๆหน้าบ้านครับให้ความชุ่มชื้นแก่บ้านนะครับเพื่อนนี่ครับลักษณะ ไม่ใหญ่ครับเพื่อนสวนน้ำตกตรงนี้นะสวนเล็กนะครับเพื่อนๆก็สามารถ นำ ไปจัด นะครับที่บ้านของเพื่อนๆได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนดูตัวอย่างได้เลยครับ เห็นไหมครับการวางน้ำตกอยู่ตรงกลางแล้วก็ล้อมรอบด้วย ต้นไม้นะครับต่างๆนะครับ เพื่อนๆจะเอาลงดินก็ได้หรือจะปลูกในกระถางก็ได้ครับเพื่อนๆวาง ให้ล้อมรอบกับน้ำตกนะครับก็จะมีความชุ่มชื้นให้กับหน้าบ้านเล็กๆของเรานะครับมุมเล็กๆของเรานั่นเองครับเพื่อนๆครับนี่เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้เอาไปจัดสวนน้ำตกกันสวยๆนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับสวยงามมากครับ